มาใหม่กันอีกแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI H1 Deluxe นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ปี สองพันสิบแปด รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ HYUNDAI H1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า Deluxe นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ออปชั่นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ HYUNDAI H1 ตัวนี้นะคะ จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าตั้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว Deluxe นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะมีกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็กล้องข้างนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะ ด้านไฟหน้าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าดวงใหญ่นะคะ ดวงใหญ่เหมือนตัวกระจังหน้านอนเลยนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ยางกับล้อแม็กกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ค่ะ มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีกล้องนะคะ จะมีกล้องที่กระจกมองข้างตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะคะ ทั้งประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลย มาดูด้านข้างตัวนี้นะคะ จะได้เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาของตัวนี้ ประตูทั้งสองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะสีเบจสีครีมนะคะ สามแถวแบบนี้เลย ด้านในสะอาดสะอ้านนะคะ ปูพรมกระดุมรอบคัน อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อน ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่จุดเลยนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดไปดูภายในกันนะคะ เปิดขึ้นมาตัวนี้เป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ รถนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นเบาะสามแถวนะคะ เบาะสีครีมสีครีมสามแถวนะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ รอยอาร์คนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลย ทุกอย่างอยู่ที่เดิมนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีน็อตไม่มีขยับนะคะเดี๋ยวเราปิดฝาท้ายกันก่อน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวดีลักซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านด้านในกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากแผงประตูทางด้านคนขับกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะแม่แรงอุปกรณ์การใช้งานนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนยางอะไหล่นะคะจะอยู่ด้านใต้ท้องรถด้านหลังนะคะมาดูแผงประตูนะคะเปิดเข้ามานะคะก็จะเห็นเลยไม่ว่าคอนโซลเบาะนะคะหรือว่าแผงประตูนะคะก็จะเป็นสี two-tone เลยนะคะเป็นสีดำสลับกับสีครีมนะคะตรงนี้หรือบางคนอาจจะเรียกสีเบจ นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนัง ทั้งสองข้างเลยนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะธรรมดา นะคะมาดูมาดูด้านข้างประตูบ้างนะคะด้านข้างประตูนะคะ รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะประตูไม่มีถอดนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย รับประกันการชนหนักพลิกคว่ำได้เลยค่ะคันนี้ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อน ค่ะ อ่าฮุนไดนะคะฮุนไดตัวนี้นะคะมีที่จับนะคะเวลาขึ้นลงนะคะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดประตูไฟฟ้านะคะทั้งสองข้างเลย control ตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าตรงนี้นะคะเป็นไฟเพดานด้านหลัง เป็นไฟเพดานด้านหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟนะคะควบคุมระบบไฟต่างๆนะคะแล้วก็ด้านกระจก กระจกข้างนะคะตัวนี้นะคะบานบานคนขับแล้วก็บานหน้าทั้งสองบานนะคะก็จะเป็นบานออโต้นะคะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมีกล้องมองข้างอยู่ที่กระจก ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Deluxe แท้ๆเลยนะคะมีมี Multi-Function ทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมวิทยุนะคะโหมดการใช้งานต่างๆนะคะวางสายรับสายโทรศัพท์ Cruise Control อยู่ฝั่งนี้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันตัวนี้นะคะตัวนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะเลขไมล์วิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกันต่อเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะคอนโซลนะคะก็จะเป็นสีเป็นสีเทานะคะสีเทาออกด้านๆนิดนึงนะคะแล้วก็ร่องรอยการใช้งานไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพคอนโซลใกล้ๆกันนะคะคอนโซลไม่คอนโซลเนียนเนียนกิ๊บๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาเลยนะคะเดี๋ยวดู ประตูด้านข้างนะคะด้านข้างนะคะประตูก็ไม่มีถอดเลยนะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะดูคลิปเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ อ่า อ่ามาดูที่ตรงนี้กันบ้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นรีโมทค่ะ รีโมทนะคะสำหรับเครื่องเสียงวิทยุนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรีโมทนะคะสำหรับเปิดประตูไฟฟ้าด้านข้างทั้งสองอันนะคะ อันนี้ติดมากับตัวรถเลย ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เอกสารอยู่ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานคู่มือการใช้งานนะคะคู่มือของเครื่องเสียงนะคะหรือว่า book service อ่า book service นะคะมีประวัติการเข้าศูนย์เลยนะคะ อ่ารถคันนี้ประวัติดีมากๆนะคะใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามานะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย นะคะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน ค่ะแล้วก็สำหรับเบาะนะคะตัวนี้นะคะเบาะก็จะเป็นสามตอนนะคะ หนึ่ง สอง สามตอนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านคนขับนะคะมีที่วางแขนตรงนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะถ้าไม่ไม่ไม่ใช้งานเนาะเราสามารถพับได้นะคะแล้วก็เอามาวางแก้วหรือวาง สิ่งของต่างๆได้เลยนะคะด้านข้างตรงนี้ นะคะก็จะมีกระจกทั้งสองฝั่งเลย อย่างนี้เลยมีไฟอยู่ด้านบน ตัวนี้นะคะไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะแผ่นพลาสติกยังไม่ลอกเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนเพดานนะคะด้านบนเพดานไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ค่ะแล้วก็มาดูทางด้านจอบ้างนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นจอ Android นะคะจอ Touch Screen นะคะสามารถเลื่อนนะคะกดการใช้งานได้เลยตัวนี้นะคะก็จะมี USB นะคะมีระบบนำทาง ค่ะแล้วก็มีระบบนำทางนะคะโทรศัพท์วิทยุตรงนี้เลยนะคะแผ่น ซี ดี นะคะ ซี ดี DVD ได้เลยนะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะกล้องหน้ากล้องหลังนะคะสามารถมองได้เลย อ่าแล้วก็เนี่ยสามารถ ดูมุมมอง มุมมองของกล้องอันนี้คือกล้องหลังนะคะอันนี้คือกล้องหน้า อันนี้คือเลนส์กล้องหน้าทั้งสองฝั่ง นะคะแล้วก็อันนี้กลับไปก่อน เลนส์กล้องหลังทั้งสองฝั่งนะคะก็จะได้การมองเห็นที่ดีขึ้นนะคะตัวนี้ นะคะแอร์ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ Digital นะคะ แอร์ Digital เลย แล้วก็ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็มีที่เสียบสาย USB นะคะสองฝั่ง ดี เอช เอ็ม ไอ นะคะหนึ่งตัวนะคะตัวนี้นะคะเป็นที่จุดบุหรี่ นะคะแล้วก็ ที่วางแก้วค่ะตัวนี้วางได้สองอันเลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ มองเข้ามานะคะด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะเบาะหนังสีครีมนะคะทั้งสามแถวเลยนะคะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถกัน นะคะบนรถนะคะ ด้านบนเพดานนะคะก็จะเป็นจอ จะเป็นจอนะคะเป็นจอออโต้นะคะขึ้นลงออโต้เลยตัวจอตัวนี้นะคะจะลิงก์กับด้านหน้าได้เลยนะคะ อ่าลิงก์กับจอด้านหน้าได้เลยนะคะด้านบนเพดานนะคะ ด้านบนเพดานนะคะสะอาดตาแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะคะแล้วก็ตัวนี้ นะคะก็จะเป็นไฟนะคะไฟสามสีนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับแอร์ด้านหลังนะคะมีช่องแอร์ทั้ง ทั้งเอ่อมีช่องแอร์ทุกแถวของการนั่งเลยนะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเบาะ เบาะหน้านะคะก็มีที่พักแขนนะคะที่วางแขนนะคะทั้งสองอันเลยแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู แถวสองกันบ้างนะคะเบาะแถวหน้าตัวนี้ก็จะพับได้แบบนี้เหมือนกันกับแถวสองเลย แบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันค่ะแถวสองนะคะก็จะเป็นเบาะสามแถวแบบนี้เหมือนกันนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะตัวนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาพับเบาะแถวสองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปแถวสามกันเลย ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแถวสามกันค่ะ แถวสามนะคะ พนักตรงที่นั่งนะคะก็จะพับขึ้นลงได้ นะคะพับขึ้นลงได้แบบนี้เลย นะคะมีที่วางแก้วด้านข้างนะคะสองอันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะมาเริ่มต้นจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงตัวนี้นะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะฝากระโปรงไม่เคยถอดนะคะ ค่ะแผ่นกันกันความร้อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะรถไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะ รถประวัติดีนะคะรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวนะคะตัวนี้นะคะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้นะคะได้ออปชั่นครบๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ ดูพาชมรายละเอียดตัวรถนะคะของตัว HYUNDAI H วัน นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็น HYUNDAI H วัน สองจุดห้า Deluxe นะคะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะสิบเอ็ดที่นั่งราคานะคะตัวนี้ราคาของเราจัดโปรโมชั่นอยู่เลยนะคะ เก้า แปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ที่จอด้านนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะคะ ตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ หรือติดต่อกันเข้ามาหรือเข้ามาตามพิกัดที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่เราฮุนไดขายดีมากนะคะ ขายดีมากมาไวไปไวมากๆนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะขายรถนะคะ ของเรานะคะสามารถประเมินราคารถออนไลน์ได้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ